สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีแล้วก็ง่ายเช่นเคยนะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และยังช่วยเรื่องฝ้ากระได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ คนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็จะเป็นตัวไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ และยังช่วยเรื่องฝ้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยผิวของเรากระชับนะคะ และช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็จะมีวิตามินอ e สูงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบเขาจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ใครจะไปใช้เป็นโทนเนอร์ก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำกุหลาบนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่นะคะเลยนะคะคือแป้งข้าวโพดนะคะถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งเด็กแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกนะคะ อย่างง่ายดายเผยเซลล์ผิวใหม่ออกมาให้นวลเนียนขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยกระชับรูขุมขนช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ นี่นะคะ ไปนี่เลยนะคะคือผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปช่วย สมานแผลคนที่เป็นสิวนะคะช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของ ขมิ้นนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งถึง1ช้อนครึ่งถึง1/4นะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะปลายช้อนนะคะ เข้ากันดูนะคะ คนค่อยๆนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ หรือดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอดีค่ะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียน สวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ถ้าใครไม่กลัวเหลืองตอนเช้าก็ทาได้เลยนะคะ ถ้าคนอยู่บ้านทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ และก่อนนอนเลยนะคะ คนทำงานแนะนำให้ทาตอน ก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะเหลืองเนาะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์เลยนะคะ ครีมสูตรนี้นะคะ คนทำงานถ้าจะทาตอนเช้าก็ทาได้นะคะ ทาบางๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ลงรองพื้นไปเขาก็ไม่เห็นแล้วนะคะ เพื่อบำรุงผิวของเราเองนะคะ นี่ค่ะ เราทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็ทาครีมตัวอื่นทับไปได้เลยนะคะสำหรับคนที่ทาตอนเช้า คนที่ทากลางคืนให้ทาหนาๆได้เลยนะคะ แล้วก็นอนได้เลยนะคะ ไม่ต้องทาตัวอื่นทับก็ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ